สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ ช่อง YouTube บัวสวรรค์ Channel นะคะ ยังยิ้มได้พี่น้องยังยิ้มได้นะคะอาจยิ้มได้แนวใดติค่ะ มื้อนี้น้องแหม่มมาอยู่ที่ร้าน แม็กป้ายแดงอำนาจเจริญนะคะ หน้าเรือนจำอำนาจเจริญนะคะมื้อนี้มาเฮ็ดหยังพี่น้อง มื้อนี้พาลูกสาวค่ะ ง้อแงค่ะพี่น้องง้อแงหาอัน ก็คือว่าล่ะเนาะค่ะอยู่นำกันมาแบบ10กว่าปีนะคะก็ต้องแบบมีการบูรณะการซ่อมการนั่นโน่นนี่บ้างเป็นธรรมดานะคะ อันนี้มันก็คือแบบ มันเป็นทรัพย์สินก้อนเดียวที่หนูมีทรัพย์สินว่าซั่นมันเป็นสิ่งเดียวที่หนูหามาได้ค่ะทั้งชีวิตที่เป็นหมอลำมานี่7-8ปีนะคะได้ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง ผู้อื่นผู้ลางคนเขาลำได้บ้านได้รถได้นั่นได้นี่แต่หนูได้คันเดียวนี่ล่ะค่ะมีคันเดียวนะคะ วันนี้น้องพารวยก็ ขึ้นหิ้งเป็นที่เรียบร้อยค่ะ มาเบิ่งกันค่ะพี่น้อง นะคะ ก็คือเปลี่ยนแม็กทั้งสี่ล้อนะคะ อันนี้คือด้านในค่ะพี่น้อง มันก็ตามกาลเวลามันเนาะ แตกเติกเบิดพี่น้อง ที่แรกออกมาก็งามอยู่แล้วอยู่ไปอยู่มาพาไปบุกแต่คันแท่นา <laughs> พาไปบุกแต่คันแท่นาหลายนะคะแตก สีตรงกับสีแตกไปค่ะ ตามกาลเวลาจริงๆนะคะ เมื่อนี้ก็จะ พามาเบิ่งบรรยากาศสร้างการทำงานนะคะอันนี้แอบนะคะแอบ นะคะ อันนี้ก็คือพี่ๆสร้าง กำลังทำงานเช็คล้อให้ลูกค้านะคะ เสียเท่าใดน้อผู้ขามื้อนี้ <laughs> มีแต่แนวนะคะ เห็นบ่พี่น้อง บ่จำเป็นแต่ว่ารถเก่ารถใหม่ค่ะรถใหม่ออกมาป้ายแดงก็ยังได้เฮ็ดล้อนะคะ ได้เฮ็ดล้อคือกัน แต่สำหรับหนูพารวยนะคะหนูถือว่าคุ้มอยู่ค่ะอยู่นำกันมาจะ10กว่าปีแล้วนะคะ พาไปพามาทุกสิ่งทุกอย่างอยู่นำผู้นี้เบิดค่ะ อยู่นำผู้นี้เบิดผู้เดียวนะคะ <laughs> มีผู้เดียวค่ะกินนอนค่ะรถเคลื่อนที่นะคะ อาชีพหมอลำก็เอารถเป็นบ้านนะคะ อันนี้ก็คือบรรยากาศ การทำงานนะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเราไปดู ค่ะช่างเพิ่นเช็คระบบล้อนะคะ รอเช็คระบบล้อค่ะ อันนี้ขั้นตอนยังค่ะพี่ช่าง
ร่วงดอกครับ
ถ่วงล้อนะคะ โอเคบ่ค่ะตอนนี้
อะไรครับบอครับ มันต้องเป็นเลขศูนย์เบิดครับ
บ่ อ๋อค่ะ <laughs> อันนี้คือขั้นตอนการเช็คล้อค่ะพี่น้อง อันนี้ คือเฮียค่ะ กำลังคุมงานอยู่นะคะ ด้านในก็จะเป็นการใส่ ยางใส่แม็กนะคะ ที่สร้างของเรา ก็จะประมาณนี้นะคะ อันนี้เราขออนุญาตมาเกะกะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นไงพี่สร้าง งานยุ่งคักบ่ แทบจะบ่ได้หายใจเลยแล้ววะ บ่ค่อยหลายดอกบ่ค่อยหลายแต่ว่าเวลาเข้าห้องน้ำบ่มีแล้วว่ะ <laughs> อันนี้แม็กสวยเลยนะคะ อันนี้คือ ขั้นตอนการใส่ยางแล้วก็แม็กนะคะ ด้านในก็จะเป็นล้อเก่าค่ะล้อเก่าที่สร้างกำลังจะเอาแม็กกับยางออกนะคะ เป็นล้อเก่าของน้องแหม่มนะคะ อันนี้ก็คือบรรยากาศค่ะ บรรยากาศในร้านนะคะ ร้านแม็กยาง ร้านแม็กใหม่ป้ายแดงยางอำนาจเจริญอยู่ตรงข้ามกับ เรือนจำอำนาจเจริญเด้อค่ะพี่น้อง มาหมองนี้นะคะ ครบค่ะ แม็กยาง ตั้งศูนย์ถ่วงล้อนั่นนู่นนี่ เกี่ยวกับยางมาตรงนี้ได้นะคะ ยางมีให้เลือกแบบ ทุกยี่ห้อ ทุกราคาค่ะพี่น้อง ยางนี่มีหลายแบบหลายราคาหลายยี่ห้อค่ะ แล้วก็แม็กนะคะด้านแม็กแม็กก็มีหลายค่ะพี่น้อง มีให้เลือกทั้งหน้าร้านแล้วก็หลังร้านนะคะ เดี๋ยวเราจะไปชมแม็กกันค่ะ ไปเบิ่งแม็กนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแม็กนะคะ อันนี้คือแม็กนะคะ แม็กรถพี่น้องมีแต่ลายงามๆค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ตรงข้ามก็จะเป็นเรือนจำอำนาจเจริญนะคะร้านอยู่ตรงข้ามเลยค่ะ ร้านอยู่ตรงข้ามเลยนะคะ ล้อรถนี่เป็นสิ่งที่สำคัญค่ะพี่น้องเป็นสิ่งที่สำคัญมาก ช่วงล่างแล้วก็ล้อแล้วก็ยางนะคะเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด ในการเดินทางนะคะ
แม็กไป
บรรยากาศรอบๆนะคะ อันนี้กำลังจะยกรถขึ้นอีกคันนะคะ นายสร้างวุ่นวายค่ะพี่น้องลูกค้าหลายบ่มีเวลาหายใจค่ะ <laughs>
ไปไหนส่งไปไหน
ไลฟ์ ส่งไปที่ช่องค่ะ <laughs> โปรโมทให้แล้วเรียบร้อยนะคะ
ไปลงโคราชใช่ไหม
<laughs> ไปลงโคราชใช่ไหมสาขาใหญ่อยู่ที่โคราชใช่ไหม อันนี้สาขาใหญ่เพิ่นอยู่ที่โคราชนะคะอันนี้คือสาขาย่อยเพิ่นนะ อำนาจเจริญนะจ๊ะ อันนี้เขาสิเฮ็ดหยังคะนายช่าง
ถ่ายมันเครื่อง
ถ่ายน้ำมันเครื่องนะคะณตอนนี้ ช่างอยู่ร้านนี้มีแต่ผู้หนุ่มๆค่ะ มีแต่วัยรุ่นนะคะ <laughs> ผู้กำลังเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนี่หนุ่มกว่าหมู่ค่ะ <laughs> อันนี้กำลังวุ่นวายกันเลยนะคะ ตัวนี้คือแม็กรถตู้แม่นบ่ค่ะ แม่นบ่ ขอบ15โอเคนะคะนี่ก็คือของของเราค่ะ ของของน้องแหม่มนะคะบ่แม่นของของน้องแหม่มค่ะของของพารวยค่ะ ตอนนี้ก็รอนายช่างเอายางเก่าออกเพื่อจะมาใส่แม็กใหม่นะคะ โอเคนะคะมาแล้วมาแล้วรองเท้าใหม่ของพารวย นะคะ ตอนนี้ช่างก็ กำลังจะ ใส่น็อตค่ะพี่น้อง รองเท้าใหม่หนูสวยไหมคะสวยค่ะไม่สวยได้ไงเสียตังค์นะคะ <laughs> มาแล้วนะคะ ตอนนี้ก็จะด้านนี้ค่ะตามไปดูกันเลยค่ะมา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  แตกเบิดค่ะพี่น้องแตกเบิดค่ะ ล้อสองมาแล้วเท้าหน้านะจ๊ะ รองเท้าคู่หน้านะจ๊ะ และแล้ว ทุกอย่างก็ครบนะคะทั้ง4ล้อนะคะ เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ พารวยเปลี่ยนรองเท้าใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ กำลังใส่รองเท้าให้พารวยนะคะ เอาพารวยลงนะจ๊ะ ใส่รองเท้าเป็นที่เรียบร้อยค่ะ ขอบคุณนายช่างนะคะ หลังจากนี้เราจะไปไหนต่อคะนายช่าง
ตั้งศูนย์ครับ
จะไปตั้งศูนย์ต่อนะคะ
นี้
อ๋อตรงนี้ข้างหลังนะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวให้นายช่างไปกินข้าวก่อนนะคะ ตอนนี้จะเป็นการตั้งศูนย์นะคะ คิวต่อไปเป็นการเจียจานเบรกนะคะ มีแต่แนวเสียเงินค่ะพี่น้องมื้อนี้ โอเคนะคะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ เปลี่ยนแม็กใหม่ให้น้องพารวยนะคะ ตั้งศูนย์ถ่วงล้อเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะคะ เอาเป็นว่าค่ะ สำหรับคลิปนี้วิดีโอนี้ก็ ขอลาพี่น้องไว้เพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวน้องแหม่มจะไปเฮ็ดธุระอีกหลายๆหม่องนะคะสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดกระดิ่งกด Subscribe กดติดตามค่ะกดแจ้งเตือนเพื่อรอชมคลิปใหม่ๆของน้องแหม่มบัวสวรรค์นำนะคะสำหรับคลิปนี้ถ้าทำผิดพลาดประการใดก็ขอกราบประทานอภัยด้วยนะคะงูงูป้าปาพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะบ๊ายบาย